สวัสดีครับผมผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ผมจะมาทำที่พยุงเดินสำหรับคนปวดขาปวดหัวเข่านะสามารถทำแบบนี้ได้นะผมนะสามารถใช้ท่อ พี วี ซี นะครับผมนะแบบนี้นะประมาณหกขุนนะผมว่ามาตรฐานอยู่นะครับผมนะ ก็แข็งแรงอยู่นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะผมนะก่อนที่ไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนะนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบเลยครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะผมนะนี่ครับใช้ใช้ท่อ พี วี ซี หกขุนนะนี่ครับ ประมาณแปดสิบเซนนะผมวัดมาแล้วก็สามทางนะสามทางหกขุนสองตัวนะครับแล้วแล้วก็ข้องอเก้าสิบนะฮะ หกขุนสี่ตัวนะฮะแล้วผมก็ตัดเป็นแบบขนาดนี้เพื่อจะมาใส่ ใส่ตรง รอยต่อกันเนาะ ฝานี่ผมก็หกขุนเหมือนกันครับผมนะแปดตัวนะผมนะผมจะทากาวนะครับผมนะครับแต่ว่าไอ้ตรงตีนตีนมันเนี่ย ฝามันอะเจาะรูแล้วก็ยิงเข้าไปเนี่ยเพื่อเป็นยึดยึดทั้งสี่ด้านเนาะเดี๋ยวมาดูกันวิธีการทำครับผมนะไม่ยุ่งยาก ก่อนอื่นนะครับเราก็ยิงเลยครับผม เดี๋ยวเอาพวกนี้ออกก่อนเนาะ มันจะเกะกะเพราะตัวนี้ยังไม่ได้ใช้ ครับ เดี๋ยวค่อยใช้ทีหลัง นี่ครับ ทำอะไรครับผม นี่ครับ นี่ครับ เจาะเข้าไปเลยครับ นี่ครับผม นี่ครับแน่นอยู่ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับผมนะ นี่ครับเจาะตามดู ให้มันโผล่มาหน่อยที่ผมมาร์กไว้นะครับ ไปเลยครับ นี่ครับ มันจะแข็งแรงอยู่นะฮะ เพื่อมันเป็นฐานทั้งสี่ด้านเนาะ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วผมจะไม่ได้ยิงแล้วเนี่ยเสร็จแล้วผมจะทากาวนะครับผมนะ ใช้ นี่ครับ ข้อต่อที่ผมตัดมาครับ ทาเลยครับทาเลย เพื่อจะยึด ดีๆเนาะเดี๋ยวยัดเข้าไปเลยครับผม นี่ครับ สี่ด้านเนาะ นี่ครับ ต้นทุนประมาณห้าหกสิบบาทเองครับผม นี่ครับผม เสร็จแล้วฮะเสร็จแล้วเราจะใช้ข้องอนะครับผมนะใช้งอเนี่ยเก้าสิบ ข้องอก็ทาเหมือนเดิมครับ นี่ครับทาตัวนี้ด้วยฮะ เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าไปครับ ให้มันจนเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เราจะมาใส่ตีนด้วยครับผม ใส่ตีนตรงนี้มันนะเพื่อเพื่อเวลามันไป ไปกระทบอะไรมันจะได้นั่งนะฮะแต่เราต้องทากาวเรียบร้อยก่อน ครับ นี่ครับยัดเข้าไปครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่เรียบร้อยเนาะแล้วก็เรามาใส่ฝา ฝาปิดตรงนี้ฮะ สี่ ปิดเลยครับ ฝาปิดนี่ไม่ต้องทาก็ได้ครับ กดเข้าไปเลยครับมันแน่นอยู่ นี่กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับผม โอเคครับผม เสร็จแล้วฮะตรงนี้เราจะ มาเอานี่พักไว้ก่อนครับเราจะมาประกอบ มือจับมัน มือจับตัวนี้นะครับ นี่ต้องทากาวครับผม นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ด้านนี้ก็ต้องทาครับ เพื่อดูมันสวยนะฮะ ดูดีขึ้นนะครับผม นี่ครับ ด้านนี้จะด้านนี้จะยาวขึ้นนะครับเพราะว่าเอ่อตรงนี้เราจะใช้มือพยุงนะฮะ ด้านนี้นะครับ ยาวกว่าด้านนี้หน่อยนะครับ นี่ครับ นี่จะยาวหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะได้จับ เพื่อเราได้จับแบบนี้นะครับกดอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วฮะเสร็จด้านนี้ก็เราจะมา เราจะมาประกอบตรงนี้นะครับผมเนี่ยคือเป็นจบจบเลยครับผม ด้านนี้ครับเราก็ทากาวเลยครับ แล้วกดเข้าไป นี่ครับ ว่าแข็งแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวไปทดลองเดินกันนะฮะ นี่ครับช่วยพยุงได้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับได้อยู่นะ ทำพยุงได้นะครับ ได้นะผมนะนี่ครับ ได้อยู่นะครับอันนี้ผมจะไม่ผมจะไม่ผมจะเอาให้ อ่าใครขอผมจะให้เลยฮะเนี่ย ผมจะบอกว่าแจกฟรีนะครับผมนะเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่มีเงินซื้อก็สามารถเอาไปใช้พยุงอะไรได้เนาะพยุงตัวเองได้นะสามารถช่วยตัวเองได้นะ ครับ ได้หมดครับดีครับ นี่ครับ พอดีผมก็เจ็บขาด้วยฮะเนี่ย พอดีเลยได้พอดีครับ นี่ครับผม ครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะ การทำที่พยุงเดินนะฮะสำหรับคนแก่ได้นะผมนะ งั้นก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ